สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยนะครับ พอดแคสต์ที่จะพาเราย้อนเวลากลับไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่ง และก็ลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ ลองนึกภาพตามกันนะครับ ถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้จริง ๆ เมื่อหลายพันปีก่อน สิ่งที่เราอยากรู้บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอย่างสงคราม แต่เป็นเรื่องง่าย ๆ ว่าเอ่อคนสมัยนั้นเขากินอะไรกันนะ ชีวิตเขาเป็นยังไง คำตอบพวกนี้มันอาจจะไม่ได้อยู่ในจารึก แต่อยู่ในกองขยะ โดยเฉพาะกองกระดูกสัตว์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ จากชุมชนโบราณที่ชื่อบ้านโคกคอนในภาคอีสาน ซึ่งอาจจะเปลี่ยนภาพประวัติศาสตร์ที่เราเคยเข้าใจไปเลยก็ได้
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้ซับซ้อนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามีแหล่งโบราณคดีที่ชื่อโคกคอนเนี่ยสองที่ที่น่าสนใจมาก
อ้าว มีสองที่เหรอครับ
ๆ ใช่ค่ะ ที่แรกที่เราจะคุยกันวันนี้แบบเจาะลึกเลย คือที่สกลนคร ซึ่งมีข้อมูลเรื่องกระดูกสัตว์ที่ โอ้โห น่าทึ่งมาก ส่วนอีกที่หนึ่งอยู่ที่หนองคายค่ะ ซึ่งก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เดี๋ยวเราจะวนกลับมาคุยเรื่องนี้กันในช่วงท้าย
โอเคครับ เข้าใจแล้ว งั้นเราเริ่มกันที่สกลนครก่อนเลย การวิเคราะห์กระดูกสัตว์ที่ว่าเนี่ย เอ่อ มันเหมือนเรากำลังอ่านหนังสือที่ไม่มีตัวอักษรเลยถูกต้องไหมครับ
เปรียบเทียบได้ดีมากเลยค่ะ ในทางวิชาการเราอาจจะเรียกมันว่า zoo archaeology อะนะคะ แต่หัวใจของมันก็คือแบบที่คุณพูดมาเลย คือเราไม่ได้แค่ list ว่าเขากินอะไร แต่เราพยายามอ่านประวัติของสัตว์แต่ละตัว แล้วเอามาต่อกันเป็นภาพโลกทั้งใบของคนยุคนั้นเลยค่ะ เหมือนทำให้กระดูกมันพูดได้
โอ้ แค่ฟังก็ตื่นเต้นแล้วครับ งั้นเปิดเมนูกันเลยดีกว่า ที่บ้านโคกคอนสกลนครนี่เขากินอะไรกันบ้างครับ
ถ้าเป็นร้านอาหารสมัยนี้ก็น่าจะได้มิชลินสตาร์ไปแล้วค่ะ
ขนาดนั้นเลย
ค่ะ เมนูเขานี่มีตั้งแต่สัตว์ใหญ่ในบ้านเลยนะคะ วัว ควาย หมู ไปจนถึงสัตว์ป่าอย่างกวาง เก้ง แล้วก็ยังมีพวกไก่ป่า นกต่าง
แล้วในน้ำล่ะครับ
ๆ ในน้ำก็ครบค่ะ มีทั้งปลา หอย เต่า ตะพาบน้ำ หรือแม้กระทั่งจระเข้ค่ะ
จระเข้นี่มันคือสุดยอดบุฟเฟ่ต์แห่งยุคก่อนประวัติศาสตร์ชัดๆ การที่มีสัตว์เยอะขนาดนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับยุคนั้นได้บ้างครับ
ปลาเต่าจระเข้ก็ชัดเลยว่ามีแหล่งน้ำใหญ่ ๆ อย่างหนองบึงอยู่ไม่ไกล คือมันเป็นภาพระบบนิเวศที่สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ
เหมือนเราได้แผนที่ Google Maps ของเมื่อ ห้าพัน ปีก่อนมาเลยนะเนี่ย แต่ผมว่าเรื่องมันไม่น่าจะจบแค่ลิสต์อาหารแน่ ๆ ในบรรดาสัตว์ทั้งหมดเนี่ยครับ มีตัวไหนที่เป็นเหมือนเป็นพระเอกของเรื่องบ้างไหมครับ ตัวที่บอกอะไรเราได้ลึกกว่านั้น
มีแน่นอนค่ะ และนี่คือจุดที่พลิกเรื่องราวทั้งหมดเลย
ครับ
พระเอกของเราก็คือ ควายค่ะ แต่สิ่งที่น่าทึ่งไม่ได้อยู่ที่เนื้อของมันนะคะ แต่อยู่ที่เท้าของมันต่างหาก
เท้าควายเนี่ยนะครับ มันจะไปบอกอะไรเราได้
ใช่ค่ะ จากการวิเคราะห์กระดูกชิ้นเล็ก ๆ ที่เรียกว่ากระดูกกีบเท้าข้อที่ สาม เราเจอความผิดปกติบางอย่างค่ะ คือกระดูกของควายที่เนี่ยมันมีลักษณะบิดเบี้ยว ผิดรูปไปจากธรรมชาติ ซึ่งลักษณะแบบนี้มันเป็นเหมือนลายเซ็นเลยนะคะ
ลายเซ็นของอะไรครับ
ของการใช้งานอย่างหนักค่ะ การที่ควายต้องออกแรงลากจูงอะไรหนักๆ ต่อเนื่องเป็นเวลานาน พูดง่ายๆก็คือ ควายพวกนี้ถูกใช้ไถนาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ นี่เรากำลังพูดถึงหลักฐานที่จับต้องได้เลยเหรอครับ ว่าคนยุคนั้นเขาทำนากันแบบจริงจังแล้ว ไม่ใช่แค่ล่าสัตว์ไปวัน
ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ นี่คือหลักฐานที่เปลี่ยนเกมเลย มันไม่ใช่แค่การเลี้ยงสัตว์ไว้กินเนื้อแล้ว แต่มันคือการใช้สัตว์เป็นเครื่องจักร เป็นการปฏิวัติเทคโนโลยีครั้งใหญ่ของมนุษย์เลยนะคะ จากการเป็นแค่ส่วนหนึ่งของธรรมชาติ กลายเป็นผู้ควบคุมการผลิตอาหารได้เอง
ๆ โห นี่คือจุดที่มันน่าทึ่งจริง ๆ มันเปลี่ยนมุมมองเราไปเลยนะ จากภาพคนป่ากลายเป็นเกษตรกรที่รู้จักวางแผน รู้จักเทคโนโลยีแล้ว ถ้าควายเป็นเหมือนรถไถแล้ว สัตว์เลี้ยงตัวอื่นล่ะครับ มีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์อีกไหม
มีค่ะ ตัวนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือสุนัข
สุนัข
อันนี้พอเดาได้ว่าช่วยล่าสัตว์เฝ้าบ้าน ใช่ค่ะ หน้าที่ก็น่าจะประมาณนั้น แต่ความเซอร์ไพรส์ของสุนัขที่นี่ไม่ได้อยู่ที่หน้าที่ของมันค่ะ แต่อยู่ที่ที่มาของมัน จากการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ บ่งชี้ว่าสุนัขที่นี่น่าจะสืบเชื้อสายมาจากสุนัขป่าในแถบอินเดียหรือไม่ก็จีนตอนใต้ค่ะ
จากอินเดียหรือจีนเลยเหรอครับ นั่นมันไกลมากเลยนะสำหรับยุคนั้น การเดินทางมันต้องลำบากขนาดไหน เรื่องนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
มันบอกเราเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ นั่นคือชุมชนบ้านโคกคอนไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวเลย แต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการแลกเปลี่ยนที่กว้างไกลอย่างไม่น่าเชื่อ
อ๋อ หมายถึงมีการค้าขายกันแล้ว
อาจจะใช่ค่ะ สุนัขตัวหนึ่งมันไม่ได้เดินมาเองแน่ๆ มันอาจจะมากับกลุ่มคนค้าขายหรือกลุ่มคนที่อพยพย้ายถิ่น มันเป็นหลักฐานที่มีชีวิตเลยว่า โลกยุคนั้นเชื่อมถึงกันมากกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะเลยค่ะ
สุดยอด จากกระดูกควายเราเห็นการปฏิวัติเกษตรกรรม จากกระดูกสุนัขเราเห็นเครือข่ายการค้าระหว่างประเทศเลยนะเนี่ย พอเราเห็นภาพโลกภายนอกของเขาซับซ้อนขนาดนี้แล้ว มันก็ทำให้ผมสงสัยถึงโลกภายในของพวกเขา ความเชื่อ เรื่องพิธีกรรมอะไรพวกเนี้ย เราจะไปหาคำตอบได้จากไหนครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะเมื่อสังคมซับซ้อนขึ้น ความเชื่อและพิธีกรรมก็จะซับซ้อนตามไปด้วย และที่จะบอกเล่าเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือ หลุมฝังศพค่ะ
หลุมฝังศพ
ใช่ค่ะ ที่บ้านโคกคอนที่สกลนคร เราขุดเจอโครงกระดูกมนุษย์ สิบเก้า โครง และสิ่งที่ถูกฝังไปพร้อมกับพวกเขานี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญ
ในหลุมศพมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
เราเจอสิ่งที่เรียกว่าของอุทิศค่ะ ส่วนใหญ่เป็นชิ้นส่วนของสัตว์ มีทั้งกรามหมู กระดูกวัว กระดองเต่า ถูกวางไว้อย่างตั้งใจรอบๆโครงกระดูก แต่ที่เจอเยอะที่สุดเลยนะคะ คือหมูค่ะ และที่สำคัญ ส่วนใหญ่เป็นหมูที่อายุน้อยมาก
ทำไมต้องเป็นหมูเด็กครับ มีความหมายพิเศษอะไรหรือเปล่าครับ
ๆ น่าจะเป็นเรื่องความหมายเชิงสัญลักษณ์มากกว่าค่ะ การเลือกใช้สัตว์อายุน้อยเนี่ย มันมักจะเกี่ยวกับพิธีกรรม มันอาจจะหมายความว่านี่ไม่ใช่หมูที่เลี้ยงไว้กินปกติ แต่อาจจะเป็นสัตว์ที่ถูกคัดมาเป็นพิเศษ
เพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นเครื่องเซ่นสังเวย หรืออาจจะเป็นเสบียงให้ผู้ตายเอาไว้ใช้เดินทางไปสู่โลกหน้าก็ได้ มันแสดงให้เห็นแนวคิดเรื่องชีวิตหลังความตายที่ชัดเจนมากเลยค่ะ
เหมือนกับเอ่อโครงกระดูกหมายเลข สิบเก้า ที่มีข้อมูลว่านอกเหนือจากกระดูกหมู ยังเจอเครื่องประดับที่ทำจากหอยเบี้ยด้วย ซึ่งเดี๋ยวนะครับ หอยเบี้ยมันหอยทะเลนี่ อีสานไม่มีทะเลนี่ครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นคือจิ๊กซอว์อีกชิ้นที่มาย้ำเรื่องเดิมเลย การที่หอยเบี้ยจากทะเลเดินทางหลายร้อยกิโลเมตรมาอยู่ในหลุมศพกลางภาคอีสานเนี่ย มันคือหลักฐานชั้นดีที่ยืนยันเรื่องเครือข่ายการแลกเปลี่ยนทางไกล
อืม
และมันยังบอกใบ้ถึงสถานะทางสังคมของผู้ตายด้วยค่ะ
สถานะทางสังคม แค่หอยเบี้ยตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ จะบอกได้
ได้ค่ะ เพราะในโลกยุคโบราณของที่มาจากแดนไกลและหายากมากๆ มันไม่ใช่แค่ของสวยงาม แต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจของความมั่งคั่ง การจะได้ของแบบนี้มามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ดังนั้นการอุทิศของล้ำค่าแบบนี้ลงไปในหลุมศพ จึงมักจะสงวนไว้สำหรับคนสำคัญจริง ๆ ในชุมชน อาจจะเป็นหัวหน้าเผ่าหรือผู้นำทางจิตวิญญาณ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเรากำลังอ่านประวัติของคนคนหนึ่งผ่านสิ่งที่อยู่กับเขา เรื่องราวมันน่าทึ่งมากครับ ทั้งการทำนา การค้า ความเชื่อที่ซับซ้อน ทั้งหมดนี้ทำให้ผมเริ่มคิดว่า ภาพจำเดิมๆที่ว่าบ้านเชียงคือศูนย์กลางหนึ่งเดียวของอีสานในตอนนั้น มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นหรือเปล่าครับ
นั่นแหละค่ะ คือประเด็นที่เราจะไปต่อกัน เพราะเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันจะถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นอีก เมื่อเราเดินทางไปที่โคกคอนอีกแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดหนองคายในลุ่มน้ำโมง
โคกคอนที่หนองคาย
ค่ะ
ที่นั่นมีอะไรที่แตกต่างออกไปครับ
แตกต่างแบบสิ้นเชิงเลยค่ะ ในขณะที่โคกคอนสกลนครโดดเด่นเรื่องข้อมูลจากกระดูกสัตว์ แต่ที่โคกคอนหนองคายกลับเป็นเหมือนนิคมอุตสาหกรรมขนาดย่อมๆของยุคนั้นเลย
นิคมอุตสาหกรรม
ค่ะ เราเจอหลักฐานการผลิตโลหะที่หนาแน่นมาก ทั้งสำริดทั้งเหล็ก มีเบ้าหลอม มีแม่พิมพ์หินทรายสำหรับหล่อขวานสำริด คือเยอะมากๆ
น่าสนใจมาก แล้วพวกภาชนะดินเผาล่ะครับ เหมือนกับที่อื่นในวัฒนธรรมบ้านเชียงไหม
นี่ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจค่ะ ภาชนะดินเผาที่นี่มีสไตล์เป็นของตัวเองชัดเจนมาก มีการตกแต่งด้วยลายปั้นแปะเป็นรูปก้นหอยหรือโบ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เจอที่อื่นในวัฒนธรรมบ้านเชียงเลย
อ้าวไม่เหมือนหรอครับ
ไม่เหมือนค่ะ และที่แปลกกว่านั้นคือ รูปแบบภาชนะบางอย่างของเขา กลับไปคล้ายกับวัฒนธรรมที่อยู่ไกลออกไปในเขตลุ่มน้ำชีตอนบน แถบขอนแก่นมากกว่า จะเหมือนบ้านเชียงที่อยู่ใกล้กว่าซะอีก
ถ้าอย่างนั้นภาพของภาคอีสานยุคก่อนประวัติศาสตร์ ก็ไม่ได้มีแค่บ้านเชียงเป็นศูนย์กลาง และมีวัฒนธรรมอื่นเป็นดาวล้อมเดือน แต่จริงๆ แล้วมันเหมือนกับทวีปที่มีหลายประเทศที่แตกต่างกัน มีเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็ติดต่อค้าขายกันอย่างอิสระ แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันคือภาพของสังคมที่ซับซ้อนสูง เป็นเหมือนใยแมงมุมที่เชื่อมโยงกันในหลายทิศทาง ชุมชนที่นักวิชาการเคยมองเป็นวัฒนธรรมชายขอบอย่างโคกคอนที่หนองคาย แท้จริงแล้วอาจจะมีบทบาทสำคัญมากๆในเครือข่ายนี้ก็ได้ค่ะ การค้นพบพวกนี้มันกำลังทำให้เราต้องวาดแผนที่อารยธรรมอีสานขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย
วันนี้เป็นการเดินทางที่ลึกซึ้งแล้วก็เปิดโลกทัศน์มากครับ จากเศษกระดูกไม่กี่ชิ้นที่บ้านโคกคอน สกลนคร เราได้เห็นภาพการปฏิวัติเกษตรกรรม เครือข่ายการค้าระดับนานาชาติ และพิธีกรรมที่ซับซ้อน แล้วพอเราขยับภาพมาที่โคกคอนหนองคาย เราก็ได้เห็นความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่ทำให้ประวัติศาสตร์อีสานมีมิติมากขึ้นไปอีก
และยังสอนให้เรารู้ด้วยนะคะว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้ถูกเขียนโดยศูนย์กลางเพียงแห่งเดียว แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวจากชุมชนน้อยใหญ่ที่ต่างก็มีบทบาทเป็นของตัวเอง ซึ่งบางครั้งเรื่องราวจากชายขอบนี่แหละค่ะที่อาจจะน่าตื่นเต้นและพลิกโฉมความเข้าใจของเราได้มากกว่า
สำหรับวันนี้เวลาของ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยหมดลงแล้วครับ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ก่อนจะจากกันไป ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นะครับ จากหลักฐานการผลิตโลหะที่หนาแน่นมากๆ ในชุมชนลุ่มน้ำมงอย่างโคกคอนหนองคาย เคยมีใครลองคิดภาพกลับกันไหมครับว่า ชุมชนที่ถูกเรียกว่าชายขอบเหล่านี้ แท้จริงแล้วอาจไม่ใช่แค่คนห่างไกล แต่พวกเขาอาจจะเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรม ที่คอยผลิตและส่งต่อเทคโนโลยีโลหะที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้น ให้กับอารยธรรมเกษตรกรรมใหญ่ ๆ ที่เรารู้จักกันดีก็เป็นได้ ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ